วง ห่วงนะพี่ห่วงรู้หรือเปล่า สวย สวยจริงนะเจ้าไม่ห่วงได้ไง ปากก็แดงแก้มก็ใส จะมองตรงไหนสวยไปทุกสิ่ง ประมาณนี้ครับ อ่ะเอาอีกแล้ว พิษรักพิษณุโลกเอาเป็นงานของพิษณุโลกพอดีพี่จอดแพคอยแม่สาวน้อยในตาสีโศกริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา เออประมาณนี้ฮะ ใจจริงก็อยากจะร้องเหมือนกันเพลงนี้แต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะ ขอบคุณครับ จ้า โอเคครับได้เลย อะไรนะหนุ่มสุรินทร์ พี่หนุ่มสุรินทร์ หลงรักยุพินบ้านดอนใช่พี่จะมาหลอกลอนสาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานี ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ